สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมหนุ่มหนึ่งหกแปดเทวกุลจะมารีวิวปั๊มน้ำ HONDA แท้รุ่นที่คนค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับจะเป็นรุ่น ดับเบิลยู เอช ยี่สิบ เอ็กซ์ ที ที่เป็นเครื่อง HONDA แท้ปั๊ม HONDA แท้แต่เป็นลักษณะสไตล์บุคลิกเน้นการส่งสูงแล้วก็เน้นส่งน้ำระยะไกลนะครับอ่าผมเปิดลังให้ท่านผู้ชมได้ดูกันข้างในลังอ่ะก็จะมีตามนี้อุปกรณ์ที่ให้มาก็จะมีชุดข้อต่อยุ้ยเอากรองน้ำมา คู่มือใบรับประกันสินค้ามีรับประกันสองปี กองที่ให้มาจะเป็นกองตะแกรงข้างในจะเป็นเหล็กกองจะดีมากสิ่งแรกที่เราจะต้องทำกันก็คือต่อสายดูดก่อน เราก็จะมาเริ่มจากการพันเทปพันเกลียว ท่านที่ได้จากผมไปนะครับดูนะครับ ปั๊มน้ำแรงดันสูงเนี่ย ถ้าเราพันเกลียวดีเท่าไหร่นะมันจะยิ่งทำให้น้ำเราแรงมากแรงไม่ตกเวลาเราพันเทปพันเกลียวเนี่ยให้ดึงตึงๆนะครับแต่วันนี้ผมจะมาใส่หัวฉีดดับเพลิงให้ ท่านลูกค้าได้ดูกันว่า มันจะโชว์พละกำลังขนาดไหนแต่ว่าผมจะมาใส่ข้อรถ ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะพอได้มาปั๊บใส่ หางปลาเข้าไปในแฟร์ แล้วก็ลูกยางตัวนี้สำคัญมากอย่าลืมลองลูกยางหมุนเข้าไป อ้าวอึ๊บอึ๊บแล้วผมจะมาใส่ข้อรถ สองนิ้วลดให้เหลือ นิ้วครึ่ง เรามาเติมน้ำมันเครื่องกันเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ จี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ น้ำมันเครื่องเติมนั่นนี้ น้ำมันเครื่องก็ใช้อยู่หกร้อยห้าสิบซีซี ผมก็เตรียมน้ำมันเครื่องมาของ HONDA เบอร์สามสิบการดูแลรักษาเราก็ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องทุกหนึ่งร้อยชั่วโมงหรือโดยประมาณหกเดือน ถังน้ำมันตัวนี้ก็อยู่ที่ สามจุดหนึ่ง ลิตร วิธีการสตาร์ทนะครับ เปิดสวิตช์ไปที่ on เปิดคันเร่งตัวบนนี้เป็นคันเร่ง เปิดโช้ค เปิดน้ำมันดันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงพอดึงสตาร์ทติดเราก็เอาโช้คกลับที่ตัวสีขาวเนี่ยกลับที่น้ำมันก็จะออกแล้วคราวนี้เราก็รอน้ำมันออกมาพอน้ำมันออกมาแล้วเนี่ยเราจะเร่งแค่ไหนขึ้นอยู่ที่เราแล้วเวลาสตาร์ทเกาะๆนิดนึงแล้วก็ดึง อ่า ถือว่าได้ไกลมาก เอาไว้ป้องกันอัคคีภัย หรือต้องการส่งขึ้นที่สูงต้องการไปส่งระยะไกลระยะไกลได้ถึงสี่ร้อยห้าสิบเมตรส่งสูงได้ถึงสี่สิบห้าเมตร นี่นะครับท่านผู้ชมลองดู นะ อ่า